ใช้ ai Gemini เล่าเรื่องพร้อมสร้างภาพทำยังไงมาดูกัน เริ่มต้นเข้ามาที่ gemini dot google dot com นะคะ เจ้า ai ตัวนี้เป็น ai จาก Google ใช้งานผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ได้เลย เราพิมพ์ขอไปเลยค่ะนะคะ เราจะเล่าเรื่องอะไร ตัวอย่างนะคะ ช่วยทำเรื่องเล่าสยองขวัญให้ ห้า ไอเดีย ทีนี้ ai ก็จะ gen มาให้เราถึง ห้า ไอเดียนะ แล้วเราก็เลือกไอเดียที่เราชอบนะคะ เราอยากเล่าเรื่องแบบไหนนะคะ ตรงสยองขวัญเนี่ยเราเปลี่ยนได้เลยนะ ใครจะไปเล่าธรรมะ ไปเล่านิทานก่อนนอน ไปทำอ่านิทานเด็กแบบนี้เราเปลี่ยนตามที่เราชอบได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราบอก ai ต่อนะคะ สมมุติว่าเราจะเลือกข้อ สี่ แล้วกัน ห้องใต้ดินลึกลับ เราบอก ai ต่อไปว่า ช่วยทำข้อที่ สี่ ให้เป็นสคริปต์พูด อ่ะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ทีนี้ ai เขาจะ gen ข้อ สี่ เนี่ย นี่ เอาข้อนี้นะ มาทำบทพูดให้เราถึง หนึ่ง ชั่วโมง ทีนี้ค่ะ เราก็เอานะคะ บทพูดตรงเนี้ยค่ะ ไปพากย์เสียงนะ ไปใส่รูปภาพเพิ่มที่ CapCut นะคะ นี่ มาเลยนะคะ มาครบเลย นี่นะคะ ถัดไปเมื่อเราได้อ่ะ พอเราได้สคริปต์พูดตรงนี้แล้วนะคะ เราบอกเขาไปต่อว่า ช่วยทำภาพปกให้หน่อย ai ก็จะทำภาพปกภาพประกอบให้เราแล้ว เพียงเท่านี้นะคะ เราก็นำนะคะ เซฟรูปภาพ แล้วก็เอาเนื้อหาจาก ai นะ ไปตัดต่อที่ CapCut ได้เลย เราก็ได้เรื่องเล่าสยองขวัญแล้ว ใครที่ต้องการพัฒนาทักษะเพิ่มเติมหรือลงรายละเอียดแบบเจาะลึกนะคะ เกี่ยวกับการทำเรื่องเล่าไม่ว่าจะเป็นการเล่าภาพนิ่งนะคะ ทำนิทานทำหนังสั้นหนังยาวนะคะ หรือว่าทำการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยนะ เกี่ยวกับการเล่าเรื่องต่างๆนะ ตุ้มเปิดคลาส ai Story แล้วนะคะ เป็นคลาสที่รวมนะคะ การเล่าเรื่องนะคะ ไว้ให้ครบทุกรูปแบบเลย แล้วในคลาสนี้นะคะ ตุ้มบอกเลยว่าตุ้มสอนละเอียดมาก ใครเป็นมือใหม่ไม่เคยใช้ ai มาก่อนนะคะ มาเรียนได้ เพราะตุ้มสอนแบบคลิกต่อคลิกเลยนะคะ แล้วก็มีกลุ่ม support ให้นะคะ สามารถสอบถามผ่าน ไลน์ได้ตลอดนะคะ ใครสนใจลงทะเบียนเรียนนะ ติดต่อทาง ไลน์ แอดนะคะ หน้าช่องตุ้มได้เลย ตุ้มเริ่มสอนอาทิตย์หน้าแล้วค่ะ ไว้เจอกันในคลาสนะ